รับอรุณกับปุ๋ยรุ่งอรุณ รับอรุณกับปุ๋ยรุ่งอรุณวันนี้ เราพาท่านผู้ชมมาสัมผัสความแปลกพิสดารของวัดเจดีย์ลุงไข่ ที่เขาว่ากันว่าศักดิ์สิทธิ์มาก และที่สำคัญถ้ามาถึงอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้ว ไม่มากราบขอพรจากลุงไข่ที่วัดเจดีย์ก็เหมือนมาไม่ถึงค่ะ ไอ้ไข่วัดเจดีย์คือรูปไม้แกะสลักเป็นรูปเด็กอายุราว แปดถึงเก้า ขวบ สวมชุดลายพรางทหารสวมแว่นตาดำซึ่งเป็นสิ่งที่ชาวบ้านนำมาถวายเพื่อแก้บน จากปากทางเข้าวัด เราจะเห็นมีรูปไก่ชนวางเรียงรายเป็นจำนวนมาก และใกล้ๆกันก็มีเศษร่องรอยของชิ้นส่วนประทัดกองเนินเป็นภูเขาเลากา เป็นผลจากการประสบความสำเร็จจากการขอรูปแกะสลักไอ้ไข่นั่นเองค่ะ
เห็นหรือยังครับว่าวัดลุงไข่เวลาบนอะไรไว้รับทุกอย่างนะครับ ไม่ถึงปีนะครับ กองพะเนินนะครับ เท่าภูเขาแล้วนะครับ สิ่งที่เรานับถือกันนะครับ ก็คือไอ้ไข่วัดเจดีย์ อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ บนอะไรต้องมาบนที่นี่นะครับผม
กล่าวกันว่าเด็กนี้เดินหายลงไปในสระสมัยสงครามเก้าทัพ หลังจากนั้นก็จะมีคน ได้เห็นวิญญาณของเด็กหรืออภินิหารของเด็กอยู่บ่อยครั้ง ใครที่บนบานศาลกล่าวก็จะมาหาไอ้ไข่ เมื่อไอ้ไข่นี่รับรู้รับทราบก็จะให้เป็นไปตามความปรารถนา
บนอะไรไว้เหรอคะ
มาบนให้ขายของดีๆค่ะ
เหรอคะแล้วขายดีไหมคะ
ขายดีค่ะ
แล้วไข่นุ้ยเขาช่วยตลอดเลยไหมคะ
ช่วยตลอดเลยค่ะ พอไปถึงก็บอกว่าชวนไปขายของก็ไปเลยค่ะ เวลาขายของขายดีมากเลยค่ะ
โอ้เรื่องนี้ ขายดีมากเลยค่ะ
ค่ะ
ต้องขอบคุณลุงอรุณมากนะครับสำหรับรายการนี้นะครับผมเพราะว่า ผมนะครับในนามเจ้าของร้านจำเริญการเกษตรก็ได้พามาเที่ยววัดไอ้ไข่นะครับ หรือวัดเจดีย์นะฮะเพราะสถานที่ท่องเที่ยวที่ที่นี่นะครับ ก็ เป็นที่ที่ประชาชนที่นี่นับถือนะครับ ให้มาเที่ยวกันนะครับ ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชอำเภอศรีชนนะครับ ขอบคุณมากครับ